วันนี้เนี่ยผมได้คอนเทนต์แปลกๆมาอีกแล้วครับปืนฉีดยุงฮะให้ผมมายิงตัวละห้าร้อยแม่หยอกๆนะถ้าได้ก็ตัวละร้อยนะครับซึ่งพิษสงของมันเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่ครับไม่ปืนบอทส่วนผมจะเอาไปยิงใครได้นั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าจะไปรอดหรือเปล่า
และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย
มาครับถึงปืนมันจะไก่แค่ไหนแต่พอได้ยินว่าตัวละร้อยเนี่ยแม่พลังมันเต็มเปี่ยมจริงๆครับ energy เนี่ยมันล้นออกมาจากในตัวเลย
ผมว่าเราเราต้องไป เราต้องไปแอบแหลมมันเว้ย อาจจะมีสิทธิ์ เพื่อตัวละร้อยเพื่อตัวละร้อยเพื่อตัวละร้อย เพื่อตัวละร้อย เพื่อตัวละร้อยกูเพื่อตัวละร้อยเอ้ยกูได้หนึ่งร้อยแล้วโว้ย กูได้หนึ่งร้อยแล้วโว้ย เอ้ย ให้กูแบกตัวเองก่อนเถอะตอนนี้น่ะ
ขอ เอส สี่ แม็ก หนึ่งร้อยหน่อยครับตามอส
ได้ เฮ้ยสองร้อยเฮ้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 ยปืนที่เปิดเปิดเกิดมาเพื่อกู เกิดมาเพื่อกูยิงยิงไว้ เฮ้ยปืนที่มันเกิดมาเพื่อกูมันเกิดมาเพื่อกู Headshot Headshot เอาละเว้ยคิวละสามพันไอ้ยาคิวละสามพัน เย็ดเป็ด ในตอนนี้คิวไปสามแล้วครับต้องเรียกค่าตัวเพิ่มหน่อยละ <laughs> จากคิวละร้อยไปคิวละสามพันนี่มันสตรีมเมอร์ในคราบโจรชัดๆเขาบอกคิวละสามพันน่ะผมนี่มีกำลังใจเลยเห็นไหมเนี่ย ผมยิงเป้ง headshot เป้ง headshot อ่ะ มันไม่ไหวกับผมสักตัว เดี๋ยวรอยดอก
เอาไปก่อนเลยครับเพิ่มแรงใจ
<laughs> อ๋ออันนี้คือให้ให้ให้สามเปอร์เซ็นต์ก่อนใช่ไหมครับได้ อีกสองพันเจ็ดค่อยตามมานะพี่ อันนี้สามเปอร์เซ็นต์ก่อน คือระหว่างที่ผมเดินมาตรงกลางเนี่ยเมื่อกี้ airdrop มันหล่นมาครับและปรากฏว่าพอเดินมาเนี่ยมันมีรอยเปิดแล้วครับแสดงว่าศัตรูเนี่ยเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้เลยมันอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละเอาไปเกลี้ยงเลยสัตว์ ตกแป๊บเดียว
มันเดินไปทางไหนวะคุณดู ไวขนาดนั้นเลยวะ ดูดิ มาได้ของแดงแน่เลยว่ะแม่งวิ่งหูตาหลุดเลยอะ แต่เมื่อกี้ผมมาจากทางนี้แสดงว่ามันไม่ได้วิ่งผ่านทางนี้ มึงอ้อมไปไหนวะ โอ้อ้อมไปทางนู้นเลย บอดอยู่โรงนานู่นน่ะ ไปดมกลิ่นมันไปคนดู ตรงนี้เราคงไม่ได้อะไรจากตรงนี้ละ แม่งไวจัด เอากูได้อีกสามพัน อ้ออ้ออ้อ โอ้ยโอ้ย Impossible man. What the fuck? MOSZ number one คือไอ้พวกข้างหน้าผมเนี่ยยังไงมันก็มีครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเสียงปืนยิงกันกระจายเลยแต่ตอนนี้เนี่ยไม่เห็นสักตัวเลยไม่รู้แอบกันอยู่ตรงไหนฮัลโหลครับ โอเคครับวางไว้หน้าบ้านเลยครับ โอ้ มีของดี มึงโดดเดี่ยวเฟ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเฮ้ย เอากูได้ของดีเฉย เอาละเว้ย เอาละวะ ของดีก็มา เอาไปจะฮึบ เฮ้ย ของ กลุ่มสมบัติหรือเปล่า แม่งสมบัติจริงๆ มันไม่ยิงกันเลยว่ะคุณดู ไอ้นี่มันมือปืนมีไหน มือปืนมีไหนอ่ะ ศพตรงหน้ากระเป๋าอีกตัวใช่ไหมไม่เห็นมีเลยอ่ะมีเหรอ ไม่มี คุณดูคิดไปเอง ผมว่ามันเพ่นหมดแล้วมันกลัวผม มันบอกเฮ้ยชื่อมามาเซฟมาเซฟ เฮ้ย จุดยุทธศาสตร์มันจะได้เปรียบกว่าเราครับ เราตั้งองศาชิ่งปั๊บชิ่งปุ๊บ ตอนนี้มันไอ้นี่เราอยู่เราต้องหลอกล่อก่อนหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อเอาไปชอบปุ๊บ เอ้า ไม่ยิงกูวะ แสดงว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะ ลูกอีติ่มเลยอะ เดี๋ยวเราต้องเช็คมุมขวาก่อนแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ไม่มี เราจะปาระเบิดล่อมันฝั่งนี้แล้วก็เราจะไปเข้าฝั่งนู้นครับ คำนวณองศาชิ่งดีๆว่าจะมาจะมาปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย มึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เฮ้า เฮ้ย คนดูเห็นสัญญาณขึ้นเหมือนผมปะ ไอ้ผมไม่ได้ติดตลกนะเฮ้ย คนดูผมทิ้งเปล่าไหนวะ อ่านี่ไง เอากูใหญ่เอากูซึ้ง มึงคิดว่าเคี้ยวกูง่ายก็เข้ามา มึงก็เข้ามา มึงก็เข้ามา กูยิงไหนแตกอ่ะกูยิงไหนแตกอ่ะเพื่อนมึงอยู่ไหน ไหนกูก็ยิงหัวแตกมาแล้วอ่ะกับปืนนี้น่ะ อายยันลูกบวชอ่ะกูบอกเลย <laughs> เอาไปสามติ๊ก ก็ดู แล้วไอ้นี่มันไม่ขยับเลยเนี่ยเอาไงดีอ่ะ แล้วแขนผมก็หักอ่ะยาผมก็หมด กูไม่มีเหี้ยอะไรเลยทีนี้ คือผมไปทิ้งกระเป๋าไว้จำได้ไหมครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมจำจุดกระเป๋าไม่ได้ครับว่าไปทิ้งไว้ตรงไหนคือของที่ต้องใช้ทุกอย่างเนี่ยตอนนี้อยู่ในกระเป๋าหมดเลยครับเรียกได้ว่ารันทดสุดๆ
มันยิงกันไว้ศพบานอบนโกดัง
ใช่หรอ และสุดท้ายเนี่ยเดินหาจุดกระเป๋าก็ไม่เจอครับไอ้นั่นก็ไม่โผล่เลยผลเป็นยังไงน่ะเหรอก็เรียบร้อยฮะเฝ้ารากมะม่วง อ๋อ
ครบครับห้าร้อยตรงคอกม้าไปแล้วสามร้อย
ขอบคุณครับเป็นไงล่ะครับรับงานมาจบงานก็ต้องรับค่าจ้างฮะภารกิจของเราแค่ไปยิงคนนั้นไปเจอไนท์เฉยเมื่อกี้ตาใจเย็นอีกนิดหนึ่งเพอๆเนี่ยกำไรทั้งในเกมทั้งนอกเกมเลยแม่ <laughs> เสียดายเบาสมองไปแล้วกลับมาฟาร์มที่คลังแสงกันต่อดีกว่าครับแน่นอนฮะของดีสุดน่าจะเป็นที่นี่เลยครับลองจากทีวีเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะเบื่อมาแล้วนะครับแต่เอาตรงๆคือผมก็ไม่รู้จะไปเล่น map ไหนครับที่จะให้ของดีๆเนี่ยหรือใครอยากให้ผมไปฟาร์มที่ไหนเนี่ยก็บอกมาได้นะฮะเพื่อจะได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของที่มัน drop ดีและคุ้มค่าเซ็ตเนี่ยคลังแสงกับทีวีน่าจะตอบโจทย์ที่สุดละ
มานานยังครับตามอสมา
ไป
ได้ครับ มานานแล้วครับมานานแล้ววันนี้ เฮ้ยกิมข้างล่างมา ล่างตาย
ไป น่าจะ ขึ้นข้างบนหมดแล้ว เจ็บมันโดนบัตรโดนบัตร โดนบัตรน่าจะ
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
สวย
หกหนึ่งแน่เลยไม่โคตรเจ็บเลยนั่งรออยู่เลย
ด้านบนลึกอ่ะ
ไอ้ยา เกาะเละเลยอะเหลือสิบห้า
มันปืนอะไรอะแต่ว่า
ฟอร์ด
บนบน
ผมปาระเบิดไปแต่กิม
โอเคโอเค
เอาไงดีมันอยู่ไหนเนี่ย
ตาหนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่งเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวข้างบน ข้างบนตรงห้องอาแดงแต่ว่า เนี่ยมันเปิดออกอ่ะ แล้วก็ข้างล่างตัวนึง
ตาย
สวย
แม่งก่อกูเละเลยเอ้ย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
สวยนี่ไงได้เกาะแล้ว
เอาเลย
ได้แบบ โอ้โห มันดักสองฝั่งไหมวะเราลงทางนู้นได้ปะ
ได้ได้ทางนี้ก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมลงก่อนแค่
ไม่อยู่ไหนวะ
เนี่ยตรงห้องเสื้อแต่ว่า
เจอปะ
อยู่อย่างเงี้ย เนี่ยอยู่ นี่ สวย
ฮะ ฮะ
ของแท้ของแท้เก๋าของแท้เก๋า
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เออ
<laughs>
เออ ว่าอยู่ไม่เอาเพื่อนตั้งบาท
มันย่อ
คือเปล่าดิ
โอ้ยอ่ะ ไม่แปลกใจมึงย่อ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 
เออ
แต่กูก็ไม่มีเซฟอ่ะเฮ้ยมากูจิม
เดี๋ยวแตก
ตรงไหนวะ
ทางออกเปิดออกเปิดออกเปิดออก
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เออ ย่อหาพวก เออ
ทิ้งหมวกเอาของทองดีกว่าเหรอ หมวกนี้เอาไว้ใส่เล่นคอนเทนต์ก็ยังได้เลยครับคุณดู เผื่อคุณดูให้คอนเทนต์แปลกๆมา จะได้ไม่เปลืองหมวก ทองหมื่นกว่ามันซื้อหมวกห้าไม่ได้เลย เห็นไหมล่ะครับว่าผลประกอบการเนี่ยมันดีจริงๆนะคลังแสงรอบนี้เนี่ยขยับรุ่นปืนขึ้นไปอีกหน่อยดีกว่าครับอยากเล่นปืนแรงๆบ้าง
กดเข้าไฟเหรอ
ถ้าเห็นซ้ายก็ยิงซ้ายเห็นขวาก็ยิงขวาไอ้ใครหน้าเสลนมาก็ ล่อหัวมันซะ
ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่
ตายอวกาศปะน่ะ
นี่ทำไมไปนะ
ตาย ตายสองแล้ว เข้าได้นะผมว่าตายสองแล้ว
เออ มันตะมกเข้าแล้ว ระวังกลางเด้อ มันเข้ามาแล้วแต่ว่า
ตาย เฮ้ยแตกมันเข้าด้วยปะเนี่ย
ใช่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 แต่วิ่งเต็มเลยเนี่ย ไม่รู้คนหรือบัตรนะแต่กะเต็มเลยระวังนะ
ผมซ่อมตัวกันแล้วกัน โอ้แตกอะคนแน่นอน
โอ้โหกูตายพี่พกไม่ตายกูตายแทนพี่พก ห้องแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง ในสุดนะในสุด เฮ้ยช่องกลางช่องกลาง สวย
เอ้า หลัง มันอยู่หลัง ผมเหลือผมเหลือผมเหลือ ตาย หมดแล้วหมดแล้ว แม่งมั่วที่หมายบอทนี้ เอาคนเข้ามาอีก บอทตาย โอ้โหแล้วกูเพิ่งผ่า เอาชิบหายแล้ว มันเข้ามาข้างในยัง ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง
อะไรแล้ววะ จะตายไปแล้ว
ผมได้ยินเสียงแล้ว
เสร็จรอละกัน
ฝั่งนี้ตายแล้ว ฝั่งนั้นมีไหม
ตรงนี้ไม่มี ไม่มีเสียงเลย
มันมี
เสียงมันปิดด้วยแหละ
มันมีของว่ะแม่ง น่าจะเซ็ตใหญ่อยู่อะ แมปน่าจะเคลียร์เกือบหมดเลยครับ ที่เหลือก็เรื่องของนะจะเก็บยังไงหมดยิงไปหลายตัวเหลือเกินไหนจะศพที่ตะคิมยิงไว้อีกฮะโอ้โหบานเลยทีนี้
แล้วบนก็ยังไม่เปิดนะตะบอล
สวย อะ
เราบนอ่ะ เราสอง
อืม ผมเราแรกนี่แหละ
เอามาเปิดมาเลย
ขอไฮไลท์หน่อยเถอะว่าตานี้น่ะ
มา
ออกสักสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านไปเลย ในเล้ายังไม่เก็บโอ้โหเออว่ะ ตัวในเล้ายังไม่เก็บอีกตัวหนึ่งโอ้พอเถอะครับคุณดู แค่นี้ก็ไม่หมดเลยฮะ
มันมีที่ยัดนะ
ไม่มีที่ยัดละ โอ้ดู นี่พวกแกงคาใจเกิน โอ้ my god อะ Holy fucking beast ไปละ ล้านเจ็ดว่ะ ยิงไปเก้าตัว ไอ้